สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมพาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City Sedan รุ่นเริ่มต้นนะคะกับรุ่น SCVT คันนี้สีขาวทาฟเฟต้า ราคาจำหน่ายค่ะ 579,500 บาท คันนี้ติดอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมส่งมอบวันจันทร์นี้นะคะ ซึ่งเป็นรถของลูกค้าเมย์เองค่ะ ปลายทางนะคะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทธไทยสงฆ์ค่ะ เตรียมส่งมอบวันนี้ก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะว่าเดือนนี้โปรโมชั่นที่เมย์แถมมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยไหมวันนี้เรามาเช็คไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าของเมย์เลือกติดฟิล์มบานหน้า 60% รอบคัน 80% ฟิล์มที่เมย์แถมนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกของฟิกคูรับประกันให้ 7 ปีเต็มนะคะ ติดตั้งที่ศูนย์ของ Honda โดยช่างฟิล์มเซรามิกจากฟิกคูค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบโมไอนะคะ โมไอเป็นดีไซน์การออกแบบแบบท่อคู่นะคะ สเกิร์ตด้านหลังจะดีไซน์แบบท่อคู่ แต่ว่าท่อจริงของรถคันนี้จะเป็นท่อเดี่ยวนะคะ เป็นการออกแบบดีไซน์ของสเกิร์ตเท่านั้นค่ะ สปอยเลอร์เป็นแบบแนบนะคะ แล้วก็ไม่มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่สปอยเลอร์นะคะ ล้อแม็กนะคะจะเป็นดีไซน์แบบเดียวกับ Honda Mobilio รุ่น RS ซึ่งล้อแม็กเมแถมให้กับลูกค้าที่ซื้อรถภายในเดือนนี้นะคะ ล้อแม็กจะเป็นขอบ 15 นิ้วนะคะ ยางจะใช้ยางเดิมนะคะที่ติดกับรถ ยางจะเป็นของ Maxxis นะคะ ขอบยางนะคะ 185/60 R15 ใช้ยางตัวเดิมแต่ว่าเมย์เปลี่ยนเป็นล้อแม็กของ Mobilio รุ่น RS ให้นะคะ ขอบจะเป็น 15 นิ้ว ส่วน โลโก้ตรงนี้นะคะจะติดเป็นโมดูโลให้ค่ะ จุกยางสีเขียวจะเป็นการเติมลมยางไนโตรเจนนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเมย์ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนลมยาง เติมลมยางได้ฟรีนะคะ เป็นลมยางไนโตรเจน เติมได้ฟรีไม่จำกัดจำนวนครั้ง ตลอดอายุการใช้งานค่ะ สำหรับ Honda City นะคะ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,000 cc Turbo 122 แรงม้านะคะ สามารถเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 สูงสุดถึง E20 ความประหยัดนะคะอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเติมได้เลยนะคะว่าอยากจะใช้พลังงานทางเลือกตัวไหน 91 95 หรือว่า E20 ค่ะ สำหรับไฟหน้านะคะ Honda City รุ่นนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าก็จะส่องสว่างได้ไกลนะคะ คมชัดนะคะ มาด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตเป็นแบบโครเมียมชิ้นใหญ่ค่ะ ใน Honda City รุ่น S นะคะ จะยังไม่มีไฟตัดหมอก แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งเพิ่ม ติดตั้งได้ในราคา 5,885 บาท เป็นของแท้นะคะ แบบเดียวกับที่ติดตั้งในรุ่น RS เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างนะคะ แต่ถ้ารุ่น V ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีที่ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง สำหรับรุ่นนี้จะมีที่แก้มด้านข้างค่ะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เสาอากาศครีบฉลามเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาเลยจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เมย์ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มให้ ภายนอกสำหรับคันนี้นะคะ ก็ติดตั้งอุปกรณ์ที่ มองเห็นได้ชัดเจนก็คือสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ที่เมย์เพิ่มเติมให้ แล้วก็ฟิล์มติดรถนะคะ ดูด้านในกันบ้างค่ะ เปิดออกมา คอนโซลภายในจะเป็นสีดำนะคะ ดีไซน์การออกแบบเป็นโทนสีดำ เป็นกดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยจะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้ เมื่อลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็สามารถ control ที่พวงมาลัยได้เลยในการควบคุมเครื่องเสียงค่ะ มาตรวัดนะคะ ตัวเลขเป็นสีขาว มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ เมื่อกดสวิตช์ออนนะคะ ตัวเลขที่เป็นดิจิตอลนะคะ ก็จะมีสถานะที่แสดงเวลา เลขไมล์รวมนะคะ ตำแหน่งเกียร์ ตอนนี้เป็นตัว P นะคะ เกียร์จอดอยู่ รอบเครื่องยนต์นะคะ รอบความเร็ว เกณฑ์น้ำมันค่ะ ถ้าลูกค้าเติมน้ำมันก็สัญลักษณ์สีไฟสีส้มก็จะหายไปนะคะ รายการของแถมนะคะของเดือนนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือ หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะคะ รองรับ USB HDMI AUX นะคะ Bluetooth USB ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอที่เมย์แถมให้ เป็นจอรุ่นเดียวกับที่ติดตั้งมาในรถยนต์ Honda Mobilio นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยสำหรับ ท่านใดที่จองและรับรถภายในเดือนนี้นะคะ นอกจากล้อแม็กที่เมย์แถมให้ จอเครื่องเสียงจอสัมผัสทัชสกรีน ขนาด 7 นิ้วก็ แถมให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะคะ